สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับเข้ามาสู่เกม Cardfight Vanguard Dear Days อีกครั้ง ในการอัปเดต ของวันนี้ก็คือเวอร์ชัน 1.1.3 มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ไป
Dear Days。
ในการอัปเดต 1.1.3 นะฮะ ใครที่ เข้าหน้า stream ไปแล้วก็น่าจะเห็นไปแล้วว่ามีอัปเดตประมาณช่วง 5 โมงนะฮะ ส่วนของเวอร์ชันสวิตนั้น ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ซึ่งการอัปเดตเนี่ย2 กิกเนี่ย เป็นการอัปเดตแก้บั๊กแค่ 3 ตัว ตัวอะไรบ้างเอ่ยมาดู เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ ใบแรกเลยที่หลายๆคนเห็นในห้องแล้วนะ ถ้าใครตามดูอะไรอะ story ที่ผมแปลกึ่งมั่วหน่อยๆ ก็ <laughs> เด็กสายแกนเกรส ตัวนี้นี่เอง ตัวนี้สามารถใช้เทคได้แล้ว ก็คือ soul blast ทิ้งมือหนึ่งทำให้แกนเกรสบวก power 10,000บวกได้แล้วนะจ๊ะ ตัวต่อไปนะ เป็นตัวที่ผมไม่ได้ใส่เนาะ ไปดูเลยดีกว่า ไป สีเขียวเนี่ยแหละ ที่เหลือจะเป็นการ์ดสีเขียว2ใบนะ ใบแรกฮะ เดี๋ยวพิมพ์ง่ายๆก่อนเลย อ่ะ เขียน บอกว่า อ๋อ ไม่ใช่ อัน นี่ ตัวนี้ฮะ ก็คือ แค่บั๊กสำหรับบางคนที่ยังไม่สามารถ ไม่ <laughs> นั่นแหละ แก้บั๊กสำหรับคนที่ยังใช้เทคเมื่ออยู่ในช่องแถวหลังไม่ได้นะ แต่ของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ได้ปกตินะ และสุดท้ายนะฮะเป็นออเดอร์ ไปหนึ่ง ออเดอร์นะ ออเดอร์ของ BT06 การแก้บั๊กของ BT06 ล้วนๆเลย ไปที่ออเดอร์กัน ปึ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น normal เริ่มใหม่ นี่ใบนี้เป็นการแก้บั๊กใบนี้นะ คือของผมก็ใช้ได้ปกตินั่นแหละ แต่บางคนก็อาจจะใช้ไม่ได้ ที่ผมใช้ไม่ได้ก็จะมีแค่ ตัว ของสายแกนเกรสแค่นี้ฮะ การอัปเดตในครั้งนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ